ริงหรอก จริงๆถ้าทุกอย่างดำเนินไปด้วย เขาเรียกอะไรนะ ดำรงไออะไรนะแบบทำนองคองธรรมเหรอ เดินไปแบบตามธรรมชาติตามบางหน้าผิดก็ดำเนินไป หาหลักฐานไปทางนั้นอย่างนี้ไป แต่เซนมาเห็นถึงการกระทำแบบนี้นะคือมันเหมือนโดนลุมยังไงก็ไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมที่นางหวายโดน นะ ก็แก้ไขไปตามทำนองคองธรรมไป แต่พอบักน้าบอกว่า พอบักน้าโดนให้บักน้าเงียบเงียบก็คือรับไปงั้นเหรอ ก็คือไม่ให้เขาสู้อะไรทั้งนั้น อย่างคลิปแรกที่แซนพูดนะ แซนมารู้ตอนนี้เองว่า พยายามที่จะพูดกันเหลือเกินว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ป่า สงวนยังไม่มีใครมีชื่อขอทำกินนะ บักน้าไปแสดงว่าบักน้าเนี่ยไปบุกรุก ไอทนายก็จะบอกมึงโดนหนักดักกว่านางหวายแน่เลยเพราะนางหวายน่ะ มันไม่ได้บุกรุก เพราะที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ป่า มันมีคนครอบครองทำสิทธิ์ทำกินมาก่อน แต่บักน้ามันไม่มีใครครอบครองสิทธิ์ทำกินมาก่อนเลยมึงบุกรุกงั้นงี้ แล้วถ้าจริง ๆแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็จัดบักน้าไปเลยสิทำไมจะต้องกลัวพาดพิงถึงใครคนนนคนนั้นคนนี้ล่ะ นะไหมทุกคนนั่นหมายถึงแสดงว่าที่ตรงนั้นคนนั้นคนนี้ที่นางหวายกลัวจะพาดพิงถึงอ่ะ เกี่ยวข้องใช่ไหมเอาจริง ๆ ถ้าดำเนินกับที่นางบานบอกว่าที่ตรงนั้นบักน้าบุกรุกเต็มที่ ตอนนี้พยายามที่จะหาหลักฐานว่าบักน้าตัดหญ้าน่ะ ไปตัดในที่ป่าสงวนที่ไม่มีใครทำกินมาก่อน นั่นคือผิดเต็มที่บุกรุกนะ ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นของตำรวจที่จะพยายาม หาหลักฐานมัดบักน้าตรงที่มันถือ เครื่องตัดหญ้าและตัดหญ้าอยู่ นั่นหมายถึงคุณไปตัดหญ้าในที่ป่าสงวนนี่จะเอาผิดตรงนี้นะ คุณเอาผิดได้ก็เอาผิดไป แต่ทำไมจะบอกกลัวไปพาดพิงถึงคนอื่นนะที่ตรงนั้นไม่มีคนอื่นครอบครองใช่ไหมนั่นก็คือคุณพูดไม่จริง ก็อย่างที่ตามที่เรารู้เลยนะว่าที่ตรงนั้นเป็นไปมาอย่างไง เป็นไปไม่ได้ที่ไม่มีใครครอบครองถ้าไม่มีใครครอบครอง จะกลัวพาดพิงถึงใครใช่ไหม แซนว่าคนที่นางหวายกลัวจะพาดพิงถึงก็คือนางกอไก่ไง ถ้านางกอไก่ไม่มีชื่อทำกินตรงนั้นฉันกลัวอะไร จัดบักน้าเต็มที่เลยสิใช่ไหมนางหวายนะมันพูดนะ บอกว่าจะเอาไหมไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดเดี๋ยวมันจะไปเป็นพยานให้นะ คือพยานแบบมัดมึงให้แน่นเลยว่ามึงผิด มึงอย่างนั้นอย่างนี้จริงนะแล้วชาวบ้านน่ะ ชาวบ้านเขาก็รู้ก็เห็นว่ามึงผิดนะมึงทำอะไรไว้นะรู้อยู่แก่ใจ ถ้าหวายเป็นพยานหรือหวายไปขอให้ชาวบ้านมาเป็นพยาน เพื่อจะให้ ไอ้บักน้าเนี่ยมีความผิด บักน้ามันก็มีสิทธิ์ทำได้เหมือนกัน เธอก็มีแผล แผลก็ที่ข้างๆไงตอนนี้ยังรอปักป้ายยังไม่รู้ปักไม่ปักก็ยังไม่รู้ทำไมนานเหลือเกินก็ยังไม่รู้น่ะนะต่างคนก็เอากันให้หมัดต่อหมัดไปเลยเอาให้มันรู้ดำรู้ดีกันบนเวทีชกกันใครน่วมก่อนใครไม่น่วมก็แล้วกันนี้การกระทำของนางหวายเนี่ยนะแซนให้นึกย้อนไปถึงว่าคือเอาตัวเองเป็นใหญ่ตัวเองมีอำนาจคือเอาอะไรมาเป็นใหญ่เอาอะไรมามีอำนาจเอาความมั่นใจของตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งเหนือกว่าคนอื่นโดยที่ ฉันจะทำอย่างนี้กับพ่อฉันก็ได้คือคนเราถ้าไม่มีความมั่นใจพอคิดแบบนั้นไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้นะก็เหมือนกันเหมือนว่าในหมู่บ้านหรือในไม่ต้องในหมู่บ้านหรอก ในครอบครัวก็แล้วกันในครอบครัวหลับใจนางคิดว่านางตัวเองเนี่ยมีอยู่เหนือกว่าคนอื่นหมดนะมีเหมือนมีอำนาจพิเศษบารมีพิเศษที่สามารถข่มขู่ครอบครัวได้ประมาณเนี้ยคือจะเอาครอบครัวอย่างนั้นจะให้ครอบครัวอย่างนี้จะให้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วพอไม่ได้ก็จะเอามาเป็น ความแค้น และความที่ เหมือนไม่ยอม เหมือนคนที่เป็นใหญ่เป็นโตแล้วขี้ข้าหรือคนที่ด้อยกว่าไม่ยอมนั่นแหละลงโทษหรือโกรธไปเลยหรือไม่เอากูไม่เอามึงอะไรทำนองเนี้ยคือใช้อำนาจใช่ไหมอันนั้นบางทีเป็นน้องเป็นนุ่งไม่เป็นไรแต่เป็นพ่อเป็นแม่นี่สิอู้นะแต่เราเห็นถึงการกระทำวันนี้ที่พูดกับน้องก็ แบบน้องไม่มีสิทธิ์เลยน้องไม่มีสิทธิ์อะไรเลยพี่บอกมึงให้หยุดก็หยุดนะที่น้องมันทำทั้งหมดทั้งมวลเพื่อปกป้องตัวมันเองและครอบครัวถ้าไม่งั้นกูคุกจริงๆนะเหมือนตัวเองโดนคดีป่าหวายตัวเองก็ดิ้นรนเพื่อจะให้รอดบักน้ามันทำก็เพื่อจะให้รอดแต่เพราะกูตัวคุณน่ะกลัวว่าจะไปกระทบกับคนที่คุณน่ะกำลังเกรงใจ
สวนยางน้อยโอเคคือมีคนขอร้องไว้ไม่อยากจะ
เพราะนางหวายคิดว่าตัวเองกลางห้าว สายน้ำถึงได้เพิ่มพลัง เลยมาโดนเหมือนวันนี้คือมันเหมือนเอาไปเปรียบกับตัวเองว่าห้าวแล้วได้อะไรโน่นนี่นั่นนะคะก็คือบักน้านี่แหละจะโดนหนักเหมือนมันอ่ะมันคิดแบบนี้นะแล้วถามว่าห้าวแล้วได้อะไรห้าวเพราะได้เงินจาก FC เหรอห้าวเพราะอะไรนะมีอยู่มีกินห้าวเพราะอะไรก็แล้วแต่นะคือเท่าที่แซนดูบักน้ำไม่ได้ห้าวเพราะมี FC หนุน คือโอนหลังบ้านเพื่อให้ไปต่อสู้กับ คุณอย่างนั้นอย่างนี้ไม่น่ามีนะคือ FC เขาโอนมาให้ก็จริงแต่เขาโอนมาให้ใช้ให้จ่ายไม่เหมือนคุณนะ FC คุณ โอนยุให้ไปฟ้องบักน้าจริงๆนะคือถ้าบอกว่า ลงขันจะฟ้องบักน้าเนี่ย ขนาดขันยังใส่ไม่หมดอ่ะต้องเอาโอ่งอ่ะ ลองคิดดูนะว่า FC คุณยุขนาดไหนปั่นขนาดไหนเสี้ยมขนาดไหนแต่ถ้าคุณมองว่า บักน้าโดน FC ปั่นเสี้ยมเหมือนอย่างที่คุณโดนไม่น่ามีเพราะเราไม่เห็นเพราะอะไรรู้ไหมมัน มีอะไรหลายอย่างที่เรามองว่าไม่ใช่ FC เอา เขาเรียกหนุนหลังบ้านแล้วให้บักน้าสู้ มันถึงได้ออกมาพูดว่าถ้าคุณติดคุก FC ติดด้วยไหมแม่นอกไส้ติดด้วยไหมนั่นคือหมายความว่าบักน้าเนี่ยโดนปั่นหัวให้ไปสู้กับโน่นนี่นั่นไม่ใช่เท่าที่แซนมองคือบักน้ามันสู้เพื่อปกป้องของตัวมันเองไม่มีใครยุไม่มีใครปั่นเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เดิมทีเริ่มแรกมันเงียบไปแล้วนะบักน้าก็ไม่ได้พูดถึงบักน้าก็ไม่ได้เอาหลักฐานอะไรมาพูดถึงอีกเลยมันเงียบไปแล้วบักน้าใช้คำว่าปัดตก มันก็คิดว่าจบแล้ว นะมันก็ไม่ได้มากลางมาอะไรเลยนะตอนนั้นแต่มันมาเริ่มต้นด้วยหลังจากที่วันที่7ที่คุณไปนัดคุ้มครองสิทธิ์แล้วคุณก็ไปที่สภ.เต่าง่อยพวกคุณเริ่มขึ้นมาอีกจากนั้นมันก็มีการกระทำกลางแบบนี้นะท้าทายแบบนี้ก็มันปกป้องตัวมันเองอะคนเราอะปกป้องตัวมันเองสิทธิ์ของมันนะเราก็แปลกเนาะพอเขาทำแบบนี้มัน จะเสียคุณไม่ได้ดั่งใจคุณคุณก็บอกให้เขาหยุดยิ่งบักหัวโล้นแซนขำมาก 2-3 วันก่อนมึงตายแน่มึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้นะมึงพอวันนี้เขางัดหลักฐานมาบอกมึงหยุดได้แล้วนะมึงมีอะไรขอร้องเด้อขอร้องให้มึงไปปรึกษาทนายของมึงเอาที่บักนะงัดเอาหลักฐานว่าโดนกลั่นแกล้งโดนรังแกเนี่ยนะคือพวกเขาเช็ดคุยกันหลังบ้านนะเหมือนหมารอบกัดเช็ดคุยกันหลังบ้านเอามันให้จมเอามันให้ดับเอามันอย่างนั้นอย่างนี้นะ ทางที่ดีบักน้าน่าจะเอาหลักฐานเหล่านี้ไปชั้นตำรวจเลยนะถ้าชั้นตำรวจยังไม่ผ่านไปต่อสู้ชั้นศาลก็เอานี่ไปด้วยนะคืออย่างน้อยก็คือโดนกลั่นแกล้งแน่นอนเพราะอะไรหนึ่ง คนกลุ่มนี้ที่นินทากันหลังบ้านที่ไลฟ์คุยกันหลังบ้านที่แชทคุยกันหลังบ้านพวกเขาก็ คือมีเป็นปรปักษ์กันนะคือเป็นศัตรูกันอะคือไม่ถูกกันอยู่แล้วแถมวันนี้มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะอย่างน้อยถึงบักน้าจะทำผิดจริงอย่างน้อยมันก็โดนกลั่นแกล้งไปตรงนั้นด้วยไงพวกคุณก็ต้องได้รับอะไรกับการกลั่นแกล้งด้วยไงใช่ไหมได้รับโทษจากกฎหมายก็ได้รับโทษจากโซเชียลนะว่าพวกคุณน่ะเป็นหมารอบกัดพวกคุณนะพูดโกหกนะหลายอย่างอย่างเช่นที่ตรงนั้นเดิมทีใครเป็นเจ้าของ ไม่ใช่เจ้าของที่ดินเจ้าของสิทธิ์ทำกินแต่พยายามพูดกันว่าไม่มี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 ใครที่ทำกินมึงบุกรุกป่ามึงบุกรุกป่า
แต่ที่แน่ๆนะคะ ที่แน่นอนที่สุดที่แน่ๆแน่แท้ที่สุดคือ
เอามาโชว์มันเป็นผลดีเหรอบักทนวยเมื่อเช้าก็เหมือนกันเอามาโชว์ดีอุ้ยเอามาโชว์ไอ้โง่ไอ้ควายอย่างนั้นนะ